วันนี้อ้อมาจัดเก็บผลของต้นสะแบงจัดส่งให้กับเพื่อนๆที่สนใจ สั่งเมล็ดพันธุ์สะแบงเข้ามาเพื่อนำไปปลูก หรือเพื่อนๆจะสั่งทั้งผลเพื่อนำไปทำงานประดิษฐ์ก็ได้สำหรับต้นสะแบงนี้เราจะปลูกเพื่อใช้เนื้อไม้ เป็นไม้วงยางนะคะ ให้เนื้อไม้ที่สวยงามมากๆ แถมเปลือกต้นยังมีสรรพคุณนะคะนำมาต้มแล้วใช้น้ำที่ต้มมาทาถูนวดแก้อาการปวดข้อ นะคะ ใบเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆสำหรับดอกของสะแบงเนี่ยสามารถมานำมารับประทานเป็นผักเคียงจานกินกับน้ำพริกได้นะคะ สำหรับยางไม้สะแบงนำมาใส่แผลรักษาแผลรักษาโรคเรื้อน ถ้านำยางมาต้มกินจะแก้โรคหนองใน แถมยางยังนำมาทำแบบอุดรูรั่วของเรือหรือทำเคลือบเครื่องจักสานที่เป็นเครื่องจักสานที่ใช้ไม้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจ อยากจะได้เมล็ดพันธุ์สะแบงหรืออยากจะได้ผลสะแบงทั้งผลไปเพื่อทำงานประดิษฐ์ เพื่อนๆทักถามมาได้ที่เมล็ดพันธุ์ดีเกษตรวิถีไทยจัดส่งทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ